สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับคลิปนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งวงนั่นก็คือระเบียบวาทศิลป์วันนี้แวะมาเพราะว่ามีข่าวที่จะมาแจ้งมีข่าวที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนคลับหมอรำนะครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนั่นก็คือ การที่ระเบียบวาทศิลป์จะได้ขึ้นเหนืออีกหนึ่งรอบหลังจากที่ครั้งก่อนก็ไปเยือนเหนือมาแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้นั่งรถไกลมากมากนะครับทาง700กว่ากิโลกว่าจะถึงพะเยานะครับแต่รอบนี้จากจังหวัดเลยถึงเชียงใหม่นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าทรหดจริงๆสำหรับทีมงานระเบียบวาทศิลป์แต่ก็ต้องยอมรับว่า เป็นหนึ่งใน หลายๆวงที่ ไม่ได้รับโอกาสนะครับ <laughs> บอกเลยว่าอันนี้ได้รับโอกาสไปถึงเหนือนี่สักครั้งบางคนนี่ก็ในทีมงานนะครับก็บอกเลยว่า ถือว่าไม่ได้ไปกันง่ายๆบางคนยังไม่เคยไปและก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสไปถึงเชียงใหม่แต่พอมาอยู่กับหมอลำเนี่ยได้ไปถึงเชียงใหม่ได้ไปถึงภาคเหนือก็เป็นอะไรที่ท้าทายเป็นอะไรที่ ยังไงล่ะ น่าที่จะติดตามนะครับแอดมินก็เลยอยากจะมา ประชาสัมพันธ์ว่าครั้งนี้เนี่ยการที่ไปเล่นอยู่เชียงใหม่นี่ก็บอกเลยว่าภาคเหนือแทบที่จะสุดจริงๆแล้วก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว แล้วก็สถานที่เล่นก็ อยู่แถวสนามบินด้วย ดังนั้นแฟนคลับ ทางภาคเหนือนะครับก็จะได้มีโอกาสนะครับได้ชมหมอลำวัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับโดย เป็นระเบียบวาทศิลป์นี่แหละก็ถือว่าไปเปิดนะครับเปิด ให้กับสายตาคนเหนือให้กับไปเปิดตลาด ให้กับศิลปะวัฒนธรรมของภาคอีสานที่บอกเลยว่า สุดๆในช่วงนี้กระแสดีนั่นก็คือวงการหมอลำนี่แหละก็ชาวอีสานทุกคนก็ยินดีอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับการขึ้นเหนือของระเบียบวาทศิลป์ในรอบนี้ที่เชียงใหม่
ออดอดเสียงวอนวอนหาเป็นเวลาเดือนเกิดมาหลายปีคือเป็นข้าได้มีหน้านี่ให้คือเป็นข้าได้มีหน้านี่ให้ได้ดีใจจากบ้านผู้ใดมือพ่อเมื่อใจเพื่อเพื่อให้นึกว่าสงสารไว้บ้านจะกลับขึ้นมาจากปีโตผมนี้มันเป็นที่เบิดท่าโตผมนี้มันเป็นที่เบิดท่าอยากจะบอกเป็นน้อยแต่มนบอกไว้หลายถิ่นพอเหลือเป็นขนาดไหนนึกว่าสงสารไว้บ้านจะกลับขึ้นมาบ้านนั่นมือแต่เธอไปเที่ยวนั่นเลยมือแต่เธอไปเที่ยวสักวันน้องเที่ยวนักสมุนเปิดเผยกันในบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโป สีแดงแต่กินสดส่งใส่ซองเอาไว้ไปสีหน้าพุทธาดินข้างหนึ่งไปสีหน้าพุทธาดินข้างหนึ่งใบหัวสีหนึ่งเติงเอกลักษณ์บอกไว้ให้จำได้ง่ายดีพอได้เกี่ยวกับในชาตินี้ชาตินี้สิว่าอยู่บ้านเรื่องสิก่อลาบางคนไปอยู่บนเมืองบากลับมาเสด็จเกี่ยวเด้อพี่ต้องการเธอให้คืนมา ขอบคุณครับผมถึงน้องเขียวน้ำสักกุล สีดำ ยังรักซึ้งตรึง ใจ ให้ว่าน้องที่หายสำหรับไอายคือตาตัว ครั้งเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้ออื่นหาจนเสียงเอ่ยน้องได้ยินหรือบ่ คืนมาหา สลาเตรียมคอยท่าจนพอมันแพ้พอ บ่ได้เกี่ยวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องคอยละแม่ตาย ใช่บ่นอเสียงลำไปส่งใช่บ่นอเสียงลำไปส่งไอ้น้องกับขึ้นลงคือมาหาบักอายจะมาหา เกี่ยวเท่านั้นที่เป็นเรื่องในใจบ่มีใครมาผ่านสักคนที่แท้ ขอบคุณครับ น้องต้าวหยองคือพระเอกของมันสุพี่น้องกันดีครับ เพราะเขาค่ายมาหลายใจครับ
การแสดงนะครับก็จะเป็นวันพรุ่งนี้วันที่ 24 นะครับวันนี้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็เดินทางกันหลายคนก็ถึงเชียงใหม่แล้วยังไงก็ขอให้การเดินทางไม่มีอุปสรรคเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขทุกๆคนนะครับแล้วก็แฟนคลับที่อยู่แถวภาคเหนือใครที่อยู่ในตัวเชียงใหม่เองหรือว่าแถวใกล้ๆจังหวัดรอบข้างก็สามารถที่จะไป ร่วมสร้างความสุขในครั้งนี้ได้นะครับ ก็ที่หน้าศูนย์การค้านะครับ เชียงใหม่แอร์พอร์ตประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ถือว่าแฟนคลับน่าจะให้การต้อนรับอย่างเต็มที่เหมือนกับครั้งก่อนที่พะเยา ครั้งนี้ถือว่าอยู่เชียงใหม่ แล้วก็เป็นจังหวัดแห่งเมืองท่องเที่ยวด้วย ดังนั้นแอดมินเชื่อว่า คืนนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับ คืนพรุ่งนี้วันที่ 24 นี่รับรองว่าแฟนคลับต้อง แน่นถนัดอย่างแน่นอน แล้วก็อย่าลืมอู้กำเมืองด้วยเด้อนะครับ <laughs> ดูว่าหมอรำไปเล่นภาคเหนือจะเป็นแบบไหนนะครับ สำเนียงภาษาแต่คนอีสานก็อยู่ฝั่งนู้นก็เยอะ แล้วก็สำเนียงการพูดคนเหนือกับคนอีสานก็คล้ายๆกันนะครับ ในบางประโยคก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาในการสื่อสาร แล้วก็จะได้เห็นโชว์เต็มๆนะครับ พี่น้องชาวภาคเหนือก็รอชมนะครับ วันที่ 24 พรุ่งนี้นะครับ ไปให้กำลังใจ ระเบียบวาทศิลป์กันเยอะๆนะครับ
พี่น้องกัน